สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนลุงป้าอาวอาเสียงเจียวเจียวยายลินมาอีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะโอ้ยบักพริกทางหลังยายลินมานั่งแพ่แว่อยู่สวนบักพริกคือเก่าพี่น้องจ้าค่ะอ่าคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมก็คือความดก <laughs> สวนเก่าสวนเดิมเพิ่มเติมก็คือความดกเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ยายลินก็มีแนวมาจวดๆให้พี่น้องฟังหลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะเนาะแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณอ้ายน้องสุผู้สุคนลุงป้าอาวอาสุหม่องสุแจอ่า thank you for everybody who come to visit my channel <laughs> thank you very much อ่าค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ยายลินมีแนวสิมาบอกให้ฟังเรื่องอิหยังบ่ติเรื่องนี้ยายลินขอแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็อ่าอ่าสาระดีๆ ให้อ้ายน้องสุผู้สุคนฟังไว้เนาะค่ะเนาะก่อนที่ผู้ใดสิเข้าประเทศไทยเนาะค่ะเนาะอ่าเว้ากันเรื่องสาระต่างๆ ถึงเรื่องพาสปอร์ตเนาะพี่น้องเนาะเออเป็นหยังเมียฝรั่งผู้นั้นคือถูกกักตัวอยู่ตมไทยบ่ให้เข้าไปในประเทศเนาะค่ะเนาะเนื่องจากว่าเลา <laughs> เลากับยายลินนี่ล่ะพี่น้องคะกลับกลับไทยวังหันยายลินถูกกักตัวอยู่ตมพี่น้องเกือบแม่นแม่กับลูกเกือบบ่ได้พ้อกันพี่น้องเอ้ยทั้งๆที่ยายรุ่นน่ะยายลินน่ะรู้โตดีเด้พี่น้องว่า ว่ายายลินสิต้องโดนเพราะว่าหยังว่าติก่อนที่ยายลินสิกลับไทยเนี่ยอ่าเฮาก็ต้องเช็กพาสปอร์ตทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่ายายลินกับลูกก็ถือสองสัญชาติ ดังนั้นพาสปอร์ตทั้งไทยและอังกฤษยายลินก็สิพกติดตัวไปนำเพราะว่าเวลาออกจากประเทศอังกฤษยายลินก็ใช้พาสปอร์ตอังกฤษเข้าประเทศไทยยายลินก็ต้องใช้พาสปอร์ตไทย เพื่อให้มีความเคลื่อนไหวของการเข้าออกในประเทศของเฮาเพื่อเฮาสิยังรักษาความเป็นคนไทยไว้เนาะค่ะเนาะค่ะ ซึ่งพาสปอร์ตของลูกยายลินนั่นเราก็ยังสิใช้ได้อีกเป็นปีสองปีอยู่แต่ของยายลินนั่นหมดอายุได้สองปีแล้วพี่น้องคะพี่น้องก็จะถามว่าทำไมไม่ทำใหม่ ไม่ไปทำใหม่ พี่น้องคะในช่วงที่เกิดเหตุโลกวิบวับมานี่สถานทูตไทยอยู่ลอนดอนนี่อ่าการทำงานของเพิ่นจะต้องจองทางเว็บไซต์นู่นนี่นั่นแล้วค่าใช้จ่ายที่ยายลินสิต้องไปลอนดอนค่อนข้างที่สิสูง แล้วยายลินไปคนเดียวบ่เป็นพี่น้องคะยายลินนั่งรถไฟใต้ดินบ่เป็นยายลินใจสิขาดยายลินอยู่ในหม้องแคบๆมืดๆแล้วคนหลายๆบ่ได้พี่น้องยายลินสิเป็นลมยายลินก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดพาสปอร์ตไทยอยู่สถานทูตไทยในลอนดอนเนาะค่ะเนาะค่ะแล้วก็บ่ได้คิดว่าเจ้าของสิได้กลับบ้านง่ายซั้นเดะเอ่อพออันอันวิบวับนี่หายไปแล้วประเทศไทยมาเปิด อ่า อิสระให้เขายกเลิกหลายๆข้อยายรินก็เลยได้ตัดสินใจพาลูกกลับบ้าน โดยที่พาสปอร์ตไทยหมดอายุไปแล้วสองปีกว่าเนาะค่ะเนาะสองปีกว่า บ้านนี่ไปพี่น้องตัดสินใจไปไปค่ะพอไปฮอดอันเหยียบแผ่นดินบ้านเจ้าของแล้วค่ะผ่านผ่านด่านเที่ยแรกผ่านด่านเที่ยแรกอ่าตม.เพิ่นก็ตรวจปกติแต่ยายรินชิงเพิ่นชิงบอกเพิ่นก่อนว่า พาสหนูเบิดอายุเด้อค่ะ เพิ่นก็มองหน้าอยู่พี่น้องค่ะ เพิ่นก็รับปากว่าค่ะ เท่านั้นล่ะ แล้วเพิ่นก็สแตมป์ให้ นี่คือด่านแรกที่เฮาสิเข้าไปในด่านที่สองนะคะค่ะยายรินก็ใจหัวใจซุ่มขึ้น อุ๊ยคือง่ายแท้พาสปอร์ตฉันเบิดอายุ เพิ่นคือให้เข้าง่ายแท้ว่าซั่นพี่น้อง อ้าวลากกระเป๋าเวินเว้อเวินเว้อดึงดึบดึงดึบไปแล้ว ไปนำหมู่นำก้นหมู่รวยๆไปพู้นล่ะ พู้นล่ะหม้องเฮาที่สิไปตรวจด่านที่สองก่อนที่เฮาสิไปเอากระเป๋าเดินทางของเฮาสิเป็นอีกหนึ่งด่าน ซึ่งด่านนี้ด่านสำคัญที่สุด ซึ่งมาดามหลายๆคนฝรั่งหลายๆคนคนต่างชาติหลายๆคนจะถูกส่งกลับก็คือด่านนี้เนาะค่ะเนาะคุณสิผ่านบ่ผ่านเข้าไปในอ่า แผ่นดินไทยในประเทศไทยได้ เข้าไปเอากระเป๋าเดินทางเจ้าได้ แล้วโบยบินอิสระเสรีในประเทศไทยได้ก็คือด่านนี้เท่านั้นเนาะค่ะเนาะค่ะ เอ้าลูกนั่นก็ไปแล้วพี่น้อง ลูกยายรินนั่นล่วงหน้าไปแล้ว ตรวจพร้อมเรียบร้อย ลูกไป ไปสิไปเอากระเป๋ารอแม่ก็บ่รู้ว่าแม่นั่นถูกกักตัวไว้พี่น้องจ๋าอ่าลูกกับแม่นี่ตรวจ พาสปอร์ตคนละช่องทางค่ะพี่น้องคนละช่องเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคนหลายๆอ่ะผู้ใดทันทางใดก็ไปทางนั้นเผอิญว่าของยายรินนั่นมาตรวจอันที่สองนี่อ่าพนักงานเพิ่นก็ตรวจเบิ่งหม้องสแตมป์ผ่านมาว่างหันละอ่าสักพักหนึ่งเพิ่นก็โทรเอิ้นกันพี่น้องเพิ่นก็โทรกดปุ่มโทรเอิ้นกันเออเออนี่ๆๆเด้อสักพักหนึ่งก็สิมีพนักงานเจ้าหน้าที่ในสนามบินผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับพาสปอร์ตคนต่างชาติหรือเฮานี่ล่ะค่ะ มาบัดนี้พี่น้องจ๋าเพิ่นก็จับพาสปอร์ตยายรินได้เออตามมานะคะว่าซั่นว่าอ้าวแล้วบัดนี้ยายรินใจเสียแล้วงวกซ้ายงวกขวาอุ๊ยลูกฉันอยู่ไสบัดนี้ตายลูกก็บ่รู้ว่าแม่ถูกกักเด้พี่น้องยายรินถูกกักตัวอยู่สนามบิน เพิ่นก็เอาไปนั่งไว้รวมกับอันประเทศอื่น ประเทศอื่นที่ ที่มีปัญหาเรื่องพาสปอร์ตเรื่องเงินเรื่องทองที่สิมาใช้จับจ่ายอยู่ในเมืองไทย holiday ในเมืองไทยนี่ล่ะเพิ่นก็เอายายรินไปนั่งนั่นเพิ่นบอกว่านั่งรออยู่นี่จักสิบห้านาทีเด้อค่ะว่าซั่นว่าเอากระเป๋าเจ้ามานี่อ่าเดี๋ยวเจ้ายังออกไปบ่ได้ดอกเพราะว่าพาสปอร์ตเจ้ามีปัญหาว่าซั่น โอ้ยยายรินก็งวกซ้ายงวกขวาเฮ็ดใดน้อจั่งสิได้เว้ากับลูกบาดทีนี้ลูกก็บ่รู้เออเฮ็ดจั่งใดสิได้บอกลูกน้อว่าแม่ออกไปบ่ได้เด้นางว่าซั่นดอกว่า นั่งอยู่จนสิบห้านาทีลูกก็คือสิรอกระวนกระวายแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าบ่เห็นแม่ออกมาจ้ะบาดนี้ยายรินก็เลยลุกไปหาเจ้าหน้าที่เพิ่นผู้ชายที่เพิ่นย่างตรวจกลับไปกลับมาเนาะค่ะเนาะว่าอันอ่าอัน หนูถูกกักอยู่ฝั่งนี้แต่ว่าลูกหนูนั่นท่าอยู่พู้นแต่ว่าลูกบ่รู้เฮ็ดจั่งใดหนูสิได้บอกลูกหนูอ่าเขาใส่เสื้อผ้าสีไหนครับผมยาวผมสั้นลักษณะแบบไหนอ่ายายรินก็เอารูปในโทรศัพท์ให้เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็พายายรินย่างไปไปช่องที่ว่าส่องเบิ่งกันได้เนาะก็เห็นตั้งแต่ลูกชะเง้อไปชะเง้อมาอยู่อ่าก็เลยยกมือโบกให้ลูกเห็นค่ะก็เลยบอกว่าเอ่อเจ้าหน้าที่น่ะเพิ่นก็เลยย่างไปบอกลูกสาวว่าอ่าแม่เธอถูกกักอยู่เดี๋ยวตรวจสอบเรียบร้อยแล้วแม่เธอก็สิออกมาดอกเด้อว่าซั่นว่าลูกก็ไปเอากระเป๋ามาไว้ท่าพี่น้องคะเอ่อยายรินก็นั่งนั่งรอพนักงานเจ้าหน้าที่เพิ่นที่สิเฮ็ดจั่งใดค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็ถามถามว่าเป็นหยังจั่งให้พาสปอร์ตเบิดอายุโดนปานนี้คือบ่ไปเฮ็ดไอรินก็อธิบายถึงเหตุและผลให้เพิ่นฟังเพิ่นก็รับฟังอันนี้ก็อยากสิชื่นชมเจ้าหน้าที่เนาะค่ะเนาะว่าเจ้าหน้าที่ไทยเราที่อยู่อ่าสนามบินน่ะตมเจ้าหน้าที่ตมนะคะเนาะเพิ่นดีดีพี่น้องเพิ่นเว้าม่วนม่วนเพิ่นเพิ่นดูแลดีค่ะพี่น้องคะยอมรับว่าบ่ว่าสิไปอยู่ไสลืมเมืองไทยบ่ได้ดอกพี่น้องลืมอ่าอ่าวัฒนธรรมลืมความอ่าใจดีของคนไทยบ่ได้แท้แน่นอนพี่น้องค่ะยายรินก็สั่นเนาะยายรินก็ถามเพิ่นว่าอ่าหนูสิถูกกักตัวโดนปานใดอ่าหนูสิได้เสียค่าปรับบ่หนูสิได้ติดคุกบ่เออยายรินย้านยายรินบ่เคยเป็นจั่งซี้จักเที่ยพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าบ่โดนดอกเดี๋ยวตรวจสอบแล้วก็แล้วแต่ว่าเจ้าจะต้องกรอกเอกสารยืนยันอัตลักษณ์เจ้าของเพราะว่าเอ่อมันมีการสวมรอยเกิดขึ้นหลายอย่างหรืออ่าความปลอดภัยของเจ้าเองหรือว่าในประเทศเองนี่ล่ะค่ะอีกบ่โดนดอกเอานั่งแล้วก็นั่งอีกซึ่งในจังหวะที่ยายรินนั่งก็ยังมีมาดามเมียฝรั่งจากทางสวีเดนแล้วก็ทางอื่นพาลูกเข้าประเทศแล้วก็เข้าบ่ได้ถูกกักทั้งแม่ทั้งลูกด้วยเหตุผลคล้ายๆกันเนาะค่ะเนาะค่ะบ่มีใบยืนยันจากพ่อแน่หยังแน่เนาะค่ะเนาะก็นั่งซุมกันเว้ากันบ่ทันโดนเพิ่นก็เลยพาพาไปพู้นย่างไปย้อนหลังไปหม้องเราย่างมาพู้นล่ะพี่น้องพู้นล่ะจักพาไปไสบุขึ้นไปเทิงๆไปไปห้องไปห้องทำงานที่สำหรับเกี่ยวข้องการที่เราสิอ่าถ่ายรูปหน้าเจ้าของใหม่แล้วก็สแตมป์นิ้วโป้มือนิ้วโป้นิ้วชี้เนาะค่ะเนาะเพื่อยืนยันว่าเราเป็นบุคคลในพาสปอร์ตที่หมดอายุอีหลีแล้วเพิ่นก็บอกว่าเอ่อก่อนสิออกประเทศน่ะให้ถ่ายพาสปอร์ตให้เรียบร้อยเด้อเออเพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้องค่ะ ทีเนี่ยพอจากเรียบร้อยแล้วเบิดแล้วเพิ่นก็จั่งค่อยเอามาส่งจั่งค่อยเอามาส่งอ่าหม้องที่เราสิต้องตรวจออกพนักงานเจ้าหน้าที่เพิ่นก็เอามาส่งเพิ่นก็สแตมป์ให้ปั๊บๆพี่น้องคะถามว่าคุณได้อะไรจากจากคลิปนี้ยายรินอยากสิบอกว่าการที่เราไปหวังน้ำบ่อหน้านี่ถ้าเราบ่มีสติหรือเตรียมใจไว้อย่างดีแล้วมันสิเป็นอิหยังที่น่ากลัวเด้พี่น้องเป็นอิหยังที่น่ากลัวแม้แต่จะเป็นประเทศของเราเองก็ตามถ้าในสถานะนั้นเกิดขึ้นในต่างประเทศเราไปต่างประเทศมันสิเป็นจั่งใดพี่น้องภาษาเราก็บ่ค่อยแข็งแรงเอกสารที่เพิ่นต้องการเราก็บ่มีให้เพิ่นแต่ว่าโชคดีที่เราเป็นคนไทยยายรินก็บอกเว้าในความตรงความจริงออกไปว่าเหตุผลที่อ่าปล่อยให้พาสปอร์ตเบิดก็เป็นเพราะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ยายรินก็บอกเพิ่นค่ะหลังจากที่กรอกเอกสารเรียบร้อยแล้ว เพิ่นพามาส่งเรียบร้อยแล้วยายรินก็จั่งค่อยได้ออกไปเอากระเป๋าเนาะค่ะเนาะสรุปแล้วคลิปนี้ยายรินก็อยากสิบอกว่าพาสปอร์ตหมดอายุคุณเข้าประเทศไทยได้ไหมได้ค่ะพี่น้องคะได้แต่ว่าเจ้าสิถูกตรวจสอบเจ้าสิถูกกักตัวอย่างต่ำหนึ่งชั่วโมงนะคะหนึ่งเจ้าบ่ได้เสียค่าธรรมเนียมของการทำเอกสารใหม่สองอ่าบ่ได้มีเรื่องร้ายแรงอิหยังทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าเพิ่นต้องการข้อมูลของเราในช่วงที่เราเข้าในมื้อนั้นเดือนนั้นปีนั้นว่าบุคคลผู้นี้ใช้พาสปอร์ตหมดอายุเข้าประเทศอ่าเจ้าของเอ่อชื่อนี้ชื่อนี้มีความเป็นตัวตนมีอัตลักษณ์จริงอ่าบ่ได้สวมรอยใดๆทั้งสิ้นเพิ่นก็สิเก็บข้อมูลของเราไว้จากเอกสารที่เรากรอกนะคะพี่น้องขาบ่ต้องตกใจสรุปแล้วว่าการใช้อ่าพาสปอร์ตไทยหมดอายุเข้าประเทศเข้าได้ไหมเข้าได้ค่ะพี่น้องแต่สิเจอเหตุการณ์คือที่ยายรินเจอนี่ล่ะค่ะค่ะคลิปนี้ยายรินก็มีมาฝากมาต้อนอ่าหลายเติบพี่น้องคะถึงข้อมูลดีๆเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอ่าพาสปอร์ตหมดอายุเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายรินสิมาต่อเรื่องตอนต่อไปถึงการทำพาสปอร์ตไทยให้ลูกยากง่ายแค่ไหน เฮามาฟังต่อกันเนาะค่ะเนาะค่ะคลิปนี้ขออนุญาตบาดคำจบไปซะก่อนพ้อกันคลิปหน้านะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย